แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรายังอยู่กับเรื่องราวดีๆนะคะในหัวข้อของเชาวน์ปัญญาค่ะที่เราได้พูดให้ข้อมูลไปในงานสัมมนานะคะแล้วก็เป็นส่วนของการขยายความต่อนิดนึงนะคะเมื่อกี้ที่เราเริ่มต้นเรียนรู้ว่าตั้งแต่เด็กมานะคะเราก็จะมีสัญชาตญาณของของการใช้ชีวิตอยู่แล้วแหละนะคะแล้วก็จะมาเริ่มเข้าโรงเรียนก็จะเป็นเรื่องของการจำเรื่องของการเรียนรู้ศึกษาและเสร็จปั๊บเนี่ยมาเริ่มเป็นเชาวน์ปัญญาก็ต่อเมื่อเราสามารถที่จะนำเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาปรับให้เป็นความเข้าใจของตัวเองแต่ทีนี้ไอการที่เชาวน์ปัญญาเนี่ยมันจะขยายความต่อต่อไปที่ว่าแล้วมันจะเกิดในช่วงไหนยังไง
อืม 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 จำใช่ นี่
อืม
เราถามช่างไงว่าเชาวน์ปัญญาคืออะไรสุดท้ายก็บอกว่าไหวพริบปฏิภาณความรู้รอบตัวนั่นน่ะคือหลายคนก็บอกว่ามันมันฟังดูก็คือสุดท้ายนี่สังเกตไหมถามเชาวน์ปัญญาเรื่องอยู่ในอากาศ
ค่ะ
ตอบมาไหวพริบก็ยังอยู่ในอากาศ
ค่ะ
เราจะต้องบอกว่าเนี่ยลองคิดง่ายๆนะถ้าเกิดเราพูดเป็นอากาศอากาศอากาศไปเรื่อยเนี่ยคุณจะจับคุณจะจับประเด็นได้ยากมาก นั่นคือบอกว่าเนี่ยปัจจุบันขณะดีกว่าเริ่มบอกการที่มีปัจจุบันขณะเนี่ยคุณจะมีเชาวน์ปัญญาทันที
อืม ค่ะ
แต่ปัจจุบันขณะพี่ก็เลยยกตัวอย่างให้เขาเห็นว่า มันก็คือการที่เราสามารถอยู่กับปัจจุบันไม่ได้วกแวกวอกแวกไปอยู่กับอดีตหรือไปกังวลเรื่องกับอนาคตก็เลยยกตัวอย่างให้เขาฟังง่ายๆว่า
ค่ะ
พวกเราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่อยู่ในโรงพยาบาล ประสาท
อือฮึ
หรือว่าคนบ้า
ค่ะ
คนที่เป็นโรคประสาทหน่อยๆคนที่เป็นโรคจิตย้ำคิดย้ำทำ คนพวกนี้จริงๆแล้วคือแก่นของมันมีแค่เรื่องเดียวก็คือว่า เขาอะจะวกไปคิดเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตบ่อยมาก
ค่ะ
แล้วแน่นอนบางเรื่องในอดีตที่เขาคิดส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่มันเป็นลบ
อืม
เคยทำอย่างนี้มาแล้วก็เจ็บใจเจ็บตัวอะไรนี้ก็ว่าไป พอคิดแล้วนั่นจริงๆแล้วคืออดีตเจ็บไปแล้วหนึ่งครั้ง พอมาคิดใหม่ทุกๆครั้งเจ็บอีกครั้งอีกครั้งอีกครั้ง
ค่ะ
แล้วคนเราพอเจ็บบ่อยๆเขาเรียกเจ็บเรื้อรังปุ๊บเนี่ย ไอ้ความคิดซ้ำๆนี่แหละมันทำให้เราเนี่ยเกิดภาพหลอนในทางประสาท
อืมอืม
สุดท้ายก็คือกลายเป็นคนบ้า
ค่ะ
แต่พวกเราที่เป็นพวกคนธุรกิจอยู่ในธุรกิจจานดาวเทียมใช่ไหมก็คือต้องการทำมาหากินแล้วก็ต้องการที่จะไปคือรักการแข่งขันชอบทำมาค้าขายเออ
ค่ะ
พวกเราเนี่ยจะกังวลแล้วไงว่าเนี่ยตื่นมาอ้าวไอ้คนนั้นน่ะมันจะตัดราคาเราหรือเปล่า
อือฮึ
จะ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 ดีไหมวันนี้จะขายได้กี่ชุด
ค่ะ
จะนู่นจะนี่ เป็นการคาดหวังเรื่องของอนาคตทั้งสิ้น
อือฮึ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าอนาคตอะสามารถกำหนดได้จากปัจจุบันขณะเท่านั้น
ค่ะ
มีแค่บางเรื่องก็แบบว่า บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดไปฟังนักเขียนอเมริกันบางคน เขาบอกให้ให้คุณวางมือแล้วก็ทำเป็นเส้นรอบวงไว้
อือฮึ
เส้นรอบวงก็คือว่าเส้นรอบตัวคุณ เส้นรอบตัวคุณเขาบอกว่านั่นน่ะคือสิ่งที่คุณน่ะควรจะคาดการได้
ค่ะ
อยู่แค่นี้ถ้ามากกว่ามือเอื้อมนะ คุณคาดการไม่ได้แล้ว
อืม
ฉะนั้นถ้าถ้าหลุดจากนี้ไปไม่ต้องกังวล
อืม
พี่ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเรื่องให้มันฟังง่ายๆคือช่างแต่ละคนเนี่ยปกติไปติดตั้งจานต้องขับรถไปติดตั้ง ก็บอกว่านี่ไงพวกเราสังเกตไหม เวลาเราขับรถเราก็จะมองกระจกเราจะมองข้างหน้าเราก็จะถามกันว่าเนี่ยสุดสุดท้ายเนี่ยคือเวลาเราเรามองเรามองกระจกไหนมากกว่ากันเขาจะบอกเรามองกระจกหน้า การมองกระจกหน้าก็คือว่าการที่เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่าคือเราอยู่กับปัจจุบันจริงๆนะ ไม่มีใครสามารถบอกว่าเนี่ย หันหลังไปประมาณสักห้านาทีแล้วขับไปเรื่อยๆเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
พอฟังงี้ปุ๊บช่างเริ่มเข้าใจ
อือฮึ
เขาก็ถามแล้วพี่ก็เลยต้องถามต่อว่าแล้วนี่สังเกตไหมเวลาเรามองอ่ะปัจจุบันขณะเนี่ยมันควรจะปัจจุบันขณะ ขนาดเท่าไหร่ระยะเวลาเท่าไหร่
ค่ะ
และไอตัวการมองของเขาเวลาขับรถเนี่ยเขาควรมองเท่าไหร่ ช่างก็คือช่างครับพอถามคำถามนี้ปุ๊บนะไปทั้งเก้าที่ เหมือนกันหมดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยเมตรห้าสิบเมตรไอ้พวกนี้ก็จะวัดเป็นเมตรตลอดเวลา ก็เลยบอกว่านี่มันไม่เกี่ยวกับการเป็นเมตร
ค่ะ
เพราะว่าแต่ละคนสายตาไม่เท่ากันคนสายตายาวอาจจะมองได้ไกลสายตาสั้นอาจจะต้องมองใกล้หน่อย
อือฮึ
ผมก็บอกว่าเนี่ยในระยะสายตาที่เหมาะสม
ค่ะ
ไอ้คำนี้ถูกเลยนะแต่คำนี้คือปัญหาคือคำว่าเหมาะสมเนี่ยแล้วยังไงอ่ะ ก็เลยบอกเขาว่าสังเกตไหมครับว่าเวลาเราขับรถเรามีพวงมาลัยเรามีเบรกแล้วก็เรามีตัวคันเร่ง
ค่ะ
เราเร่งไปเราก็ต้องเร่งตามดูดูจากสภาพว่าถนนนี่มันเอื้อให้เราเนี่ยมันว่างมากน้อยแค่ไหนแล้วถ้าเราจะ อยู่ระยะเบรกเนี่ยสังเกตไหมว่าเราก็คือพยายามจะขับไปแล้วก็ตามแต่อยู่ในระยะที่เราจะเบรกได้ นี่แหละครับ ปัจจุบันขณะมีแค่นั้น
อืม
คุณไม่ต้องไปกังวลว่าเนี่ยโอ้โหคือต้องการจะไปภูเขา จะต้องการไปเขาใหญ่เห็นเขาใหญ่ข้างหน้านะแต่ขับรถอยู่ตรงปากช่อง
ค่ะ
ยังไม่ถึงเลยนะครับก็อยากจะไปเขาใหญ่ก็มองแต่ลูกภูเขาลูกนี้นั่นน่ะตรงนั้นอยู่ตรงนั้นแหละขับขับไปเลยออกทะเลไปเลยคือมันก็ไม่ถูกเราก็ยังต้องไปตามเส้นทางใช่ไหม
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกก็คือมองเป้าหมายไว้ ระลึกถึงถึงเป้าหมายเป็นเป็นครั้งคราวก็ดีแต่ไม่ใช่ว่ามองแล้วก็คือไม่ได้มองข้างหน้าเลยอันนี้คือไม่ไหว
อือฮึ ค่ะ อืม แต่ทีนี้การทำธุรกิจเนี่ย โดยเฉพาะคุณเพื่อนช่างเนี่ยที่บอกว่าให้มองอนาคต มันก็ต้องมีการวางแผนนะคะว่าจะต้อง เอ่อ ทำยังไงให้ธุรกิจมันเติบโตหรือว่าเขาอยู่ได้อะไรเงี้ย
การวางแผนก็อย่างที่บอกพอทำไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะก็ต้องกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเนี่ย อนาคตที่เขียนไว้เนี่ยที่ที่คาดหวังอ่ะต้องแปลงมาให้กลายเป็น action plan
อือฮึ
ว่าตอนนี้คุณต้องทำอะไร เด็กบอกว่าเนี่ยต้องการสอบได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งนี่คือประกอบด้วยการที่ว่าคุณต้องได้เกรดเฉลี่ยที่สูงที่สุดในแต่ละวิชา
ค่ะ
เริ่มก่อนเลยอ่านวิชาอะไรอะไรเงี้ย
อืม
ช่างก็อย่างที่บอกพอฟังปุ๊บนะเออระยะที่เบรกได้นั่นหมายความว่าอะไรกำลังจะบอกว่า พี่ถามตัวเองแล้วยังว่าพี่ต้องการขายได้ดีแล้วพี่เคยทำอะไรให้ส่งเสริมกับกับความคาดหวังอย่างนั้นบ้างในตัวเราเช่นหนึ่งทักษะการติดตั้ง
ค่ะ
สองทักษะการให้ข้อมูล
อือฮึ
สามทักษะอย่างที่บอกก็คือทักษะของการที่จะ คิดในเรื่องที่ว่า เอื้อไปสู่สภาพแวดล้อมในการที่จะนำไปสู่ในสิ่งที่มันเป็นเป็นบวก
ค่ะ
พอฟังหลายคนทุกหลายคนที่ว่าฟังเรื่องนี้ปุ๊บนะมาบอกพี่เลยนะว่า พอฟังนี้ปุ๊บแล้วปิ๊งเลยนะ
อือฮึ
ตอนแรกเราบอกว่าเนี่ยพี่อย่าไปอย่าไปคิดเลยถึงเรื่องไอ้คนที่ไม่ควรจะคิด
ค่ะ
เขาบอกว่าโอ้โหคือพี่ผมนะไม่อยากจะคิดหรอกแต่มันจิตมันมันมันอดคิดไม่ได้อะเออเจออะไรมันจะคิดไปหมดอะเอออะไรเงี้ยแต่พอมาฟังเรื่องนี้ปุ๊บเขาบอกเออจริงนะ
ค่ะ
เราต้องการ อนาคตสวยหรูขนาดเนี้ยแต่ปัจจุบันนี้เราทำไม่ได้ตรงไม่ได้ตรงขัดแย้งกับ
อือ ๆ ๆ
อนาคตคาดหวังอย่างนี้คือไม่มีทางได้
ค่ะ
ก็เลยเขาพอเกิดทีนี้ปุ๊บสังเกตไหมเฮ้ยพี่ผมรู้แล้วว่าเนี่ยผมต้องคิดใหม่ เนี่ยคือความเข้าใจนะนิก
อือ ๆ ๆ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเนี่ยพี่ต้องคิดแต่เรื่องดีไอ้นี่คือความรู้ที่ยืมมาแต่บอกว่าเออใช่ไหมพี่ถ้าเกิดผมจะกำหนดอนาคตต้องคิดเรื่องนี้เขาถึงเนี่ยปิ๊งกันหลายคน
ค่ะ ค่ะ อืม
และพี่ก็เลยบอกว่านั่นน่ะคือสุดท้ายเนี่ยสังเกตไหมคำว่าชาวปัญญาเนี่ยพี่ไม่ต้องจบปริญญาตรีครับ
ค่ะ
บางคนจบปริญญาเอกมาเชื่อไหมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าคืออะไร
อืม
หนังสือของพี่จิกลองไปอ่านดูนะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะเอามา เป็นของรางวัลพิเศษให้กับคุณเพื่อนช่างด้วย
ค่ะ
ไปขอให้พี่จิกเซ็นมาเรียบร้อยแล้วหนังสือแกแล้วก็มีหลายมีหลายเรื่องนะก็จะบอกว่าการที่อยู่กับปัจจุบันเนี่ยเราสามารถคิดอะไรก็ได้แต่ถ้าเกิดเราคิดแล้วเนี่ยต้องถามตัวเองเสมอครับว่าแล้วการที่อยู่ตรงนี้เนี่ยได้ทำในสิ่งที่ต้องการคาดหวังเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันมีเรื่องหนึ่งนะนิกแชร์ให้ช่างฟัง บางคนบอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าคิดดีเนี่ยสามารถทำอะไรได้ทุกที่จริงไหม น่าจะเป็นเรื่องจริง
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรมันมีเรื่องเล่านะครับเรื่องหนึ่ง มีชายคนหนึ่งอยู่ที่รัฐไอดาโฮไม่รู้ว่าเคยฟังกันหรือเปล่านะแต่จะเล่าซ้ำอีกทีนึง ผู้ชายคนนี้เป็นคือเขาเป็นพ่อเขียนจดหมายไปหาลูกลูกติดคุกอยู่
ค่ะ
ลูกติดคุกอยู่ที่เรือนจำก็เลยเขียนบอกว่าเนี่ยโอ้โหลูกตอนนี้เนี่ยคือมันหน้าแล้งแล้งมากแล้งขนาดที่ว่าดินเนี่ยก็คือมันมันแห้งมันแข็งไปหมด แล้วพ่อเนี่ยก็อยากจะปลูกหัวมันเนี่ยก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าไม่มีแรงที่จะไปขุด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 
ค่ะ อืม
พ่อเองทุกวันนี้ก็คืออยู่คนเดียวก็เนี่ยเปลี่ยวหัวใจไม่พอเนี่ยตอนนี้คือของก็จะข้าวของไม่มีจะกิน
ค่ะ
ไม่รู้ทำยังไงอยากจะให้ลูกช่วยเหลือเกินแต่ลูกก็ติดคุกอยู่
อืม
ลูกอ่านเสร็จปุ๊บก็โอ้โหแหมสังเวชใจสุดๆเลยนี่ทำยังไงเขียนจดหมายกลับไปหาพ่อครับ
ค่ะว่า
บอกพ่อพ่ออย่าไปขุดนะไอ้ตรงที่ลงไร่เราอะ
อืม
ผมฝังคนไว้ประมาณสามสิบคนที่ผมไปฆาที่ผมไปฆาตกรรมเขานั่นแหละนั่นคืออย่าไปอย่าไปอย่าไปขุดเป็นนั้นขาด
อือๆๆ อือ
แน่นอนครับหนังจดหมายฉบับนี้ก่อนที่ถึงไอ้ผู้ชายคนนี้
ๆ ค่ะ
พัสดีแกเปิดอ่านเรียบร้อยแล้ว
อาๆ ๆ ๆ
วันรุ่งขึ้นส่ง เอฟ บี ไอ ไปหนึ่งร้อยห้าสิบคนไปนั่งขุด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 หาศพ
ไปขุด <chuckles> อะฮะ
ลูกชายก็เขียนจะกลับไปหาพ่อ
อะฮะ
พ่อครับตอนนี้ผมคิดว่าพ่อคงจะลงมือปลูกหัวมันได้เต็มที่เลยครับ
<chuckles>
เห็นไหมอยู่ในเรือนจำสามารถมีชาวปัญญาได้อ่ะเออ
อืม อืม ๆ ๆ เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจ ก็เอาลองไปปรับใช้แล้วกัน คือลองไปดูซิว่าถ้าเป็นธุรกิจจานดาวเทียมหรือว่าปัญหาที่ตัวเองเจออยู่เนี่ย เราจะสามารถ เอ่อ สร้างเชาวน์ปัญญาตรงนั้นได้ยังไงบ้าง
บางคนบอกว่านี่เล่าเล่ามามันไม่จริงเลยพี่แต่มันก็เปรียบเปรยได้ไงใช่ไหมว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดบวกสักอย่าง
อืม ค่ะ
คุณต้องหาวิธีการในการทำเนี่ยได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
เออ การคิดบวกเป็นเรื่องดีๆค่ะ อืม เป็นสิ่งดีๆที่มันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่คาดคิดเลยก็ได้
พี่อยากจะสรุปอีกอีกนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เอ่อนิกสังเกตไหมว่าทำไมบางคนเนี่ยรู้ว่าทางนี้ถูกแต่ไม่เดิน
อืม
หรือว่ารู้ว่าทางนี้คือมันมันไปแล้วมันต้องได้ผลสำเร็จรุ่งแน่นอนแต่เขาไม่ไป
ค่ะ
พี่ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วพี่รู้สึกว่าโอ้โหมันโดนมากเลยนะเขาบอกว่า ทุกคนรู้หมดครับว่าทางแห่งความสำเร็จเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แต่หลายคนไม่เข้าใจมันจริงๆเพราะแค่ไปจำมาว่าหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่อย่างนี้สำเร็จ
อือ ๆ ๆ
แต่เวลาไปทำนะ จะไม่เข้าใจ คนก็เลยเลี่ยงที่จะเดินทางอ้อมไง
ทางอ้อมมันสบายกว่า อย่างเงี้ยเหรอ?
ทางอ้อมมันอาจจะแบบว่าผิดไปก็คงไม่มีใครว่าเพราะว่าเราอ้อมมาแล้วนี่เออก็คือคนคนคนคงมองไม่เห็นคนไม่ได้เป็นไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเดินตรงแล้วไม่สำเร็จเราอาจจะมานั่งโทษตัวเองว่าเนี่ยคือไอเราไม่เก่งเองอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่คือจริงๆแล้วคือเขาบอกว่าส่วนใหญ่จริงๆแล้วคือเขาอ่ะ มีแค่เรื่องเดียวเขาไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าคือการเดินไปทางนั้นเนี่ยเดินยังไงเขาเลยเลือกที่จะเดินทางอื่น
อืม
ซึ่งมันจะเป็นทางไม่ใช่เป็นทางอ้อมแต่อาจจะเป็นทางที่บอกเดินไม่ถูกเส้นทางอ่ะ
อืม
และคนที่ว่าเดินไปแล้วนะสุดท้ายเดินกลับมาใหม่หรือว่าล้มเลิกนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือแค่ขาดแค่อย่างเดียวก็ก็คือขาดความศรัทธาในตัวเอง
ไม่ แต่พอสุดท้ายมันก็เป็นวิถีของแต่ละคนไม่ใช่เหรอ ที่จะเดินหรือว่าปรับเส้นทางนั้นน่ะให้มันเหมาะสมกับเขา จริตของเขาอะค่ะ ไม่ต้องไปตามแบบ How to หรือว่าบันไดที่คนอื่นทำแล้วประสบความสำเร็จ
ใช่คราวนี้คือถ้าเกิดเรามองนะถ้าเกิดถึงแม้ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ที่บอกใช่ไหมเส้นทางนี้แต่ละคนมองเนี่ยไปไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ที่บอกถ้าเกิดว่าเป็นเป็นพุทธไปอาจจะเดินไป
อือฮึ
เป็นเต๋าไปเต๋าอาจจะต้องนั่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 งวัวไป
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นเซนอาจเซนอาจจะหายตัวไปไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคือคุณไม่สามารถขึ้นมาบนทางด่วนนี้ได้เนี่ย
อืม
คุณก็ยอมที่จะออกไปทางอ้อมก่อน
อืม
และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะพวกเราสุดท้ายเนี่ยเวลาเกิดอะไรขึ้นอย่าไปโทษว่าทำไมมันต้องเป็นฉันด้วย
ค่ะ
ทำไมชะตาชีวิตมันต้องเป็นอย่างนี้
อืม
คุณคุณคิดใหม่เลยครับคุณต้องศรัทธาในตัวเองเนี่ยเรื่องนี้มาเนี่ยมาท้าทาย ชีวิตฉันละ
อืม
ฉันต้องตั้งคำถามใหม่ว่าถ้าปัญหาเกิดขึ้นมาอย่างนี้ฉันจะทำอย่างไร
อืม
เชื่อว่าวันนั้นนะถ้าเกิดคุณถามคำถามที่มีคุณภาพแล้วเนี่ยชาวปัญญาที่เราบอกไปปุ๊บเอามาใช้ปุ๊บ คุณจะเกิดไอเดียหรืออะไรบางอย่างมาเองโดยที่ไม่ต้องไปพยายามอะไรมากมาย
อืม นี่ก็คือมุมมองดีๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะที่เรานำมาฝากกันค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมจะเอาไปปรับใช้ไปฉุกคิดและเกิดปิ๊งแวบ
ใช่
นะคะ กับชีวิตของคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ